ตัวติดตัวติดตัวติดก็ต้องล่มเนี่ยพี่น้อง ตัวติดก็ต้องล่มอืม ทองขาวใหญ่ อืม ทองขาวใหญ่ อู้สับใหญ่ <coughs> ครับพี่น้อง สวัสดีตอนบ่ายครับผมวันนี้ก็จะ พาออกมาหาดักหนูแหละครับพี่น้องแต่ว่าก็อาจจะดักไม่ค่อยหลายหรอกครับเพราะว่าตอนเช้า ต้อง พาเขาไปธุระตอนเช้าแต่เช้าเลยครับเพราะว่าพรุ่งนี้งานบวชหลานครับผมก็เลย ว่าจะมาใส่พ่อได้ ได้กับเขาครับผมไปหาดูหาใส่เลาะหน้าปังนี่แหละเลาะหน้าเจ้าของนี่ เลาะคันนี่แหละคันนี้ออกไปนู่นออกไปนู่นแล้วออกไปนู่นแล้วครับนู่นออกไปนู่น ได้แค่ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นแหละครับพี่น้องไปหาดูหาใส่กันเลยแหละครับพี่น้อง ลุย ครับพี่น้อง ก็ ดักเสร็จแล้วครับก็ได้แค่นั้นแหละแต่ว่าก็ถือว่า ได้ดัก ได้ดักหลายคันอยู่ครับผมหลาย หลาย ประมาณหนึ่งครับผมได้ประมาณหนึ่งก็ไม่อาจดักหลายเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ ตอนเช้าที่ต้องพาเขาไปซื้อของตลาดมางานบวชหลานด่าโอเค ครับพี่น้องเดี๋ยวตอนคืนคอยมาลุ้นกันครับว่าจะมีแต่มีตัวหรือเปล่าครับพี่น้องเดี๋ยวตอนคืนคอยมาลุ้น อันนี้ก็ มีแต่ทางหนูทองขาวแหละครับทางหนูทองขาวหนูขัวหนูผูกไม่มีนะครับ โอเคพี่น้องไปตอนกลางคืนเดี๋ยวคอยมาลุ้นกันครับ ตอนนี้เข้าบ้านก่อน ครับพี่น้อง สวัสดีตอนกลางคืนครับผมก็จะพามาลุ้น ดูลวดสิ่งดักหนู ว่าจะมีแต่มีตัวหรือเปล่าครับพี่น้องดักไว้ พอได้ลุ้นมาอู้มีแต่เขียดกระโดดเกี่ยวๆเลย พอได้ลุ้นไหมพี่น้อง ลุ้นไม่ลุ้นก่อน ไป ลุ้นกันเลยครับพี่น้องว่าจะมี ตัว มาติดพอนี่ไหม โอเคไปลุ้นกันเลยครับ อ้าว ลักนี่ทำไมหล่ม หล่มมาแล้วตัวมันติดอยู่นี่พี่น้อง ตัวติดตัวติดตัวติดก็ต้องล่มเลยพี่น้อง ตัวติดก็ต้องล่มอืม ทองขาวใหญ่ หนูทองขาวใหญ่ อู้สับใหญ่เลยพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง สวยงาม ไป ถึงข้างหน้าต่อครับ ลักลมอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ลักลมลักลม อืม ลักลมอีกแล้ว ลักลมอีกแล้วอู้ถงขาวใหญ่ ถงขาวใหญ่อีกแล้วพี่น้อง อยู่กลางกลางบิ่งหน้ากลางป่าเขาเลย สวย โอ้หนูมันอยู่หงีเด้พี่น้องเลย ตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ทองขาวใหญ่ โอเคครับ ไปลุ้นกันต่อ นี่นี่อีกตัวหนึ่งพี่น้อง ทองขาว นี่หนูมันอยู่กลางบิ่งนาเด้พี่น้องเลย โอ้เสียดายได้ดักหน่อยขั้นพี่น้อง นี่ ทองขาว มีแต่ใส่งามเลยเหรอครับ สวยเลยเด้อนะตัว หนูมันอยู่กลางบิ่งนาดิ อยู่ในป่าสั่งกลางบิ่งนาป่าสั่งมันหนาหรอครับ ตัว โอ้สวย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  แมงบินเข้าปาก ไปพี่น้องไปลุ้นหนูกันต่อครับเดี๋ยวไปดูทางนู้นฝั่งทางนู้น เห็นลักจิกยึกจิกยึกยึกยึกอยู่ แม่นเลยนะครับ นี่ ไปไหนกับคุณทัน โดน วะ ทองขาวตัวใหญ่ เสียงเพื่อน กรองเกี้ยวอยู่ ไป อืมจะมีตายเลย ไปพี่น้อง เสียงหลองเกี้ยวเลยหนู โอเคครับ ทางมาอย่างดีเลยพี่น้อง ตัว อ้าว กอดกกลักตายวะ กอดลักตายเลย ตายตายกินแข็งเลยต้องใช้ตีแต่หัวคำเลยพี่น้อง ไป เสียงหลองเซลอยู่เนาะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันตัวครับพี่น้อง อ๋อตายอีกแล้วพี่น้อง ติดพันลักตาย โอ้ ไม่ต้องตีหัวให้ยากครับพี่น้อง ติดพันลักตายเลย สวยงาม แก้ว อ้อ ต้องตียากครับพี่น้องวะตัวใหญ่ด่า สงสัยที่แต่ว่าคำน่ะไป เดี๋ยวไปลุ้นกันหนุ่มกันตัวดู เดี๋ยวอีกหลายหลักอยู่ โอเค อีกตัวหนึ่งพี่น้อง ดิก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  โอเค เอ้ย อืม สวยงาม ไป จะได้ดักไว้ ดักไว้ตรงนี้หรอพี่น้อง ดักไว้คืนตรงนี้แหละ ดึงหลวดออกเลยเลยครับพี่น้อง อยากไว้จะได้ดักไว้คืน เอาหนูออกแล้วก็ดักไว้คืนพี่น้อง ดักไว้เลาะทางเก่านี่แหละ โอเค ไป ดูข้างหน้ากันต่อเลยครับ จะมีตัวมีแต้มหรือเปล่าโอ้อันนี้กระดูดเดีย โอ้ไปพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นข้างหน้าต่อแล้วครับ โอ้เขียดขาไหลกระโดดเกี่ยวเลยพี่น้องเลย เอา บ่วงโอ้หนูติดหนังคูโมอยู่นี่พี่น้อง หนูติดหนูติดอืมอืมอืมนี่ ทองขาวใหญ่ ติด ก็ว่าเอาบ่วงทำไม มันนั้น บ่ได้หนูติด ไป อันนี้อยู่คือเก่า ทางงูอยู่ตรงนี้เด้พี่น้อง โอ้ทางแซงเงาเลย ฮะ ตัวนั้นพี่น้อง หนูถุงขาวมีตัวหนูถุงขาวครับตัวงามเลย วะ มันจะใส่สวยๆเลย อ้วนๆบิ๊กๆไปให้จะได้เอามาดักตรง ดักตรงทางดีจน โอเคไป ครับพี่น้องดูหมดเสร็จเรียบร้อยครับผม ก็สรุปแต้ม สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบเฮ้ยสิบหรือเก้า หนึ่งสองสาม สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าตัวครับ สวยงามเลย เก้าแต้ม โอ้โห เกี้ยวๆเลยพี่น้อง มีแต่อ้วนๆเลยด้วย เก่าแต้ม สวยงาม ไปพี่น้องจะได้เข้าบ้านครับ เดี๋ยวตอนเช้าก็อาจจะเป็นหน้าที่ของ พานหมู่แล้วครับ อาจจะได้มาดู เพราะว่า ผมจะพาเขาไปซื้อของตลาดตอนเช้าตั้งแต่ตีตีสามนู่นแหละครับ ที่นี่ก็ตอนเช้าก็ ไม่มีเวลามาดูครับ อาจจะเป็นหน้าที่ของพานหมู่แหละครับ มา มาดูมากูตอนเช้า ก็ยังไงก็เดี๋ยวค่อยไปดูพานหมู่ว่าตอนเช้าจีได้สักตัวสักแต้มครับพี่น้อง ว่าพานหมู่จีได้เพิ่มมีไหมตอนเช้าแต่ว่า ตอนกลางคืนก็ถือว่าหมานอยู่ครับ ถือว่าโอเคอยู่เก่าเต็ม สวยงามเลยครับพี่น้อง ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับไม้นี่ เพราะว่า ก็กล้าว่า ได้ดักหน่อยกล้าว่าที่มีข่อยได้หนูแต่ว่าก็ ถือว่าโอเคเลย สวยงามครับพี่น้องเก่าตัว งามๆไปพี่น้อง เข้าบ้านหาบ้านนอนครับผม ไงก็เดี๋ยวตอนเช้าค่อยมาลุ้นกันใหม่ครับโอเค
อ่ะ
เมื่อเช้าไปดูหนูให้พานนุได้เจ็ดแต้มครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ
เนี่ย มีแต่ตัวอ้วนๆ